สาย adventure ต้องห้ามพลาดเลยค่ะ กับกิจกรรมสนุกสุดมันให้ปีนป่ายเล่น zipline ขับ ATV แถมมีคาเฟ่ให้นั่งชิลด้วยนะ ที่นี่ค่ะแรปโซเดียปาร์คเขาใหญ่ ให้เราได้สนุกสุดมันไปกับกิจกรรมปีนป่ายรวมถึง zipline มากถึง 17 ฐานถูกใจเด็กๆ มากเลยค่ะ ก่อนเล่นจะมีพี่เจ้าหน้าที่ให้ความรู้เรื่องการใช้อุปกรณ์และความปลอดภัยรวมถึงให้ทดลองใช้จริง ตอนเล่นก็จะดูแลใกล้ชิดนำเล่นนำทำกิจกรรมทุกฐานประทับใจมากมาย อุปกรณ์ใหม่ดูแลปลอดภัย ส่วนวายุน้อยของแม่นั้นรอบนี้ได้เล่นแล้วนะจ๊ะเขาก็จะให้เล่นเป็น half course สำหรับเด็กนะ สนุกกันต่อกับการขับ ATV ที่เป็นดินแดงสนุกสุดมัน สนามที่นี่ไม่วิบากมากนะคะ พอให้เด็กๆได้สนุกกันมือใหม่ไปขับกันได้นะ เหนื่อยก็พักไปกินอาหารอร่อยๆที่แรปโซเดียคาเฟ่มีทั้งอาหารคาวหวานเมนูเครื่องดื่มให้เลือกหลากหลายเมนูอร่อยรสชาติดีๆฐานกิจกรรม Adventure เด็กต้องมีความสูง 110 เซนขึ้นไปนะคะ ผู้เล่นต้องสวมผ้าใบหรือรองเท้าหุ้มส้นเท่านั้นเพื่อความปลอดภัยค่ะ แนะนำให้จองล่วงหน้านะคะ ใครไปเขาใหญ่อย่าลืมไปทำกิจกรรมสนุกๆแบบนี้กันนะคะ